โอ้โหอยากจะทานอะไรล่ะ
ก็ต้อง
ครับผม
อยากจะทานตั๊กแตนไหม
ขอ
หรืออยากจะทานเนื้อปิ้งโคขุน
เดี๋ยวก็มา
ครับ
นะ
นี่ฮะคุณพี่ฮะ
มีเยอะไปหมดนะครับหรืออยากจะทานอ่า อะไรเขาเรียก ก๋วยเตี๋ยวโลของคุณมุก
อ๋อ
โอ้โหไปรู้จักชื่อเขาได้ไง
แหม
หรืออยากจะทานไอศครีม
โอ้
homemade ล่ะ
โอ้โห
โอ้โห ออกทีวีเลยนะเนี่ย
เออ
เออ
ไม่ใช่คุณพี่เขาเชิญชวนไงว่าในสนามมีอาหารประเภทนี้
มี
ใช่
ให้พี่น้องชาวจังหวัดอุดรอยู่บริเวณใกล้เคียงที่ชมรับชมอยู่ทางบ้าน
เยอะแยะไปหมดนะ อันนี้อันนี้ อันนี้สำคัญเลย
อะไรคะ
หรือว่าอยากจะทาน
อะไรดี
ร้านแม่เจ๊กล้วย กล้วยทอด
โอ้โห อร่อยไหม
มี มีกล้วยทอดงางาชาเขียวนะโอ้โห
โอ้โห
แต่ตอนนี้ผู้
มีเยอะแยะไปหมด
ตอนนี้พี่น้องที่ชมอยู่ทางบ้านอยากจะมาแล้วอยากจะมาแล้วเพราะอาหารการกินเยอะเลยทีเดียว
จะมาทันไหมเนี่ย <laughs> คนที่รับชมอยู่อ่างทองจะมายังไง
เออ
เอาละครับในสนามนะครับวันนี้ครับในประเภทของเรือทัวริงครับก็กำลังเข้าประจำที่ครับ
ครับ
เรามาดูครับนะ
นี่ครับถนนคนเดินที่นี่เต็มไปด้วยนะสินค้าหลากหลายแล้วต้องต้องขอกราบขอบคุณท่าน